เขาบอกว่าเป็นพระป่าบุญสมบุญส่งบุญร่วมบุญเวียนบุญที่คนสมหวังอย่างไร วันนี้บุคคลใดใครก็ตามเมื่อเขานั้นส่งบุญเขาบอกว่า จะมีทุนแล้วก็จะมีโชคแล้วก็จะมีลาภ นะครับเขาบอกว่าแม่นางฟ้าชาลุนีเนี่ยเป็นต้นพระป่า เขากระทำมา คนโบราณเขารู้เขาก็จัดของแม่นางเป็นประจำก็เลยจัดให้เป็นพระป่าลอยฟ้า ถ้าพระป่าลอยฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของแม่นางบุญธรรมา เพราะว่าแม่นางบุญธรรมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมีย ภรรยาของท้าวสักกะเทวราช เนี่ยครับ ผู้รู้เขาก็พูดโปรยเอาไว้นะครับว่า แต่ว่าวันนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเราได้ร่วมทอดพระป่า คนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์เขาบอกว่าเป็นหมื่นหมื่นปี เอาคุณน้องสาวจะรับเป็นเจ้าภาพในกี่ผืนดินทรายเอารับไปสักชุดหนึ่ง แล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานเอาจากน้องชายเอาจากคุณน้องสาวอีก100 บาทก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ ที่จะมอบให้ก็คือลูกเหรียญหลวงพ่อโตองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านรับไว้1กองกองละ100ขออนุญาตเนาะว่าอิติปิโสภควาพุทธังโภคาละมาเงินเมธัมมังโภคาละมาเงินเมสังฆังโภคาละมาเงินมีเพียง ให้ร่ำรวยร่ำรวย เจริญพรนะครับ
พระทอง
สำหรับให้ยืนพักผ่อนหาร้อนหาฝนสูงอายุมั่นขวัญยืน
เพื่อว่าพระเถรานุเถระ
บุญรักษา
อัครพระสังฆาธิการผู้ นะครับจากคณะวัดเสด็จ เถระ ก็ได้โอกาสนะครับวันนี้
เนี่ยเขาบอกว่ามีลูกดีก็ว่าที่แก้วมีขาก็พอใจสำหรับผมอนุโมทนา
ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจที่ศรัทธา
ครับวันนี้ ครับท่านนั้น
นะครับประกอบพิธี
เคยทำบุญปิดท้ายดอกบาน
ในการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญชัยมงคลคาถา
เอาดังนั้นวันนี้ครับทุกท่านอยากจะมีโชคมีลาภก็เชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญปิดท้ายดอกบาน
ซึ่งนะครับก็ได้รับเมตตาจากพระเถรานุเถระ
อย่างเช่นบุญพระป่าก็จะปิดดอกประมาณสัก
และก็ในพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์
20 นาฬิกา เราจะได้กล่าวคำถวายเอาไว้โดยตรง
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง
ไปมันก็ต้องไปตามกาลเวลา
ก็ให้เวลานะครับตามกำหนดเวลาที่
โอเอและที่ขาดมักจะพลาดปรารถนา
ทางนะครับคุณแม่ทองหลอดนิยมมา
เอาจากน้องๆหลานๆเอาคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบเอาร่วมด้วยช่วยกัน
ได้กราบนิมนต์นะครับพระเถรานุเถระไหว้พระ 18 นาฬิกา ฉะนั้นในช่วงนี้
มีมากก็ทำร้อยมีน้อยก็ 30 20 กันไปไม่ว่าเนาะ
โดยเฉพาะในญาติของคุณแม่ จะเป็นลูกหลานญาติพี่น้อง
ให้ผ้าป่าเนี่ยเขาบอกว่าให้ออกใบดกตกใบหนาไปเรื่อยแรงศรัทธาและกำลังชา
และเรียนเชิญเข้ามานะครับในโรง
นะครับเอาจากหลานสาวคนสวยคนดีมีน้ำใจรับไปวัดหนึ่งกองใหญ่
เพื่อจะได้ ร่วมประกอบพิธี
นะครับ
โดยเฉพาะได้ฟังพระสงฆ์ออก
อนุญาตเนาะ
เรียนเชิญเข้ามาพร้อมกันในโดมก็ใกล้เวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็ 17:40 น.โดยประมาณ พระเถระนุเถระ ตอนนี้ที่นะครับมองเห็นก็หลายวัดหลายอาราม อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เข้าสู่ในพิธีนะครับตอนนี้ลูกหลานของคุณแม่นะครับทองหล่อนิยมมากเลยเชิญเข้ามาในโดม โดมหลังนี้ นะครับทางนะครับครอบครัว คุณแม่ก็นะครับเป็นนะครับว่า
พระอินทร์จะได้ชื่นชม
ก็ได้มี พี่น้องสาธุชนร่วมมานะครับก็
พระพรหมจะได้โมทนา รุกขเทวาจะได้สรรเสริญ
ไปบูรณะวิหารหลวงพ่อโต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปรากฏลาภและยศจะได้เจริญเจริญ
ก็นะครับท่านเจ้าวาดกำลังดำเนินการบูรณะอยู่ในขณะนี้
ก็ขอให้เจริญพระนักเมืองประเสริฐ
และก็ประจวบเหมาะก็ได้จัดงานบุญประจำปี
ของประสิทธิ์อันมีสุขทุกสถานให้เจริญยศยิ่งเกียรติละเมียดทัพโภคสมบัติบริวารประการเสริม
นะครับก็ถือว่านะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย
เอาสิน เอาไปต่อแบงค์เติมบุญกับแม่นะลูกนะ
ในก็ส่งท้ายปลายปี
อายุมั่นขวัญยืนบุญรักษาเทวดาช่วย
ในปีนี้ นะครับแม่ทองหล่อนิยมมากก็ยังได้จัดหาศรรามน้ำเพชร
ให้พ่อแม่ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยด้วยบารมีหลวงพ่อโต
มาตรฐานลิเกไทยลิเกเงินล้านเขาบอกว่าพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชร
ไหนตรงไหนหนึ่งกอง นะ ไหนตรงไหน 100
ที่เป็นลิเกแนวระดับแนวหน้านะครับของเมืองไทย
100 เนี่ยสององค์เลยขออนุญาตเนาะไหวติปิโสภะคะวะพุทธังโภคาละบารมีธัมมังโภคาละบารมีสังฆังโภคาละบารมี
เพราะว่าตอนนี้กำลังฮอตกำลังฮิต เป็นที่นิยม ตอนนี้นะครับบรรดานะครับ
เพียง ให้ครอบครัวน้องๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยรวยรวยและก็ปังปังเลย
ก็จะเป็นนะครับพ่อยกแม่ยก ก็นะครับมีความหลั่งไหลกันมาในคืนนี้ยังไงก็ได้ชมกันแน่นอน
ด้วยบารมีของหลวงพ่อโต นะครับเอา
ไม่ต้องกลัวแล้ว
จากเป็นพระก็ยกมือจบนกมือออกมาด้วย
นะครับฝนไม่ตกเนาะไปที่อื่นแน่
จากครอบครัวหลานๆอีก 100 บาทนะลูกนะ
แม่ทองหล่อบอกให้ไปตกวัดอื่นก่อน ให้ไปตกที่วัดอื่นก่อน
แบมือลูกแบมือ
นะครับ
ไหวติปิโสภะคะวะพุทธังโภคาละบารมีธัมมังโภคาละบารมีสังฆังโภคาละบารมี
ฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับทาง ญาติญาติลูกๆหลานๆนะแม่ทองหล่อ
เพียง
นะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะลูกนะ
เดี๋ยวเข้ามาพร้อมกันในโดม
ให้ครอบครัวหนูอยู่เย็นเป็นสุขด้วยแรงบารมีหลวงพ่อโต
โดมร่มเย็น โดมนิยมมาก
ขอบคุณนะขอลูกสาวคนสวยคนดีด้วย100 บาทขออนุญาตครับ
โดมหลังนี้ก็วันนี้จะได้ถวาย ตอนนี้จะได้ถวาย
ไหวติปิโสภะคะวะพุทธังโภคาละบารมีธัมมังโภคาละบารมีสังฆังโภคาละบารมี
ไว้แด่พระสงฆ์พระสงฆ์ก็จะได้รับทราบ ว่าครอบครัวของคุณแม่ได้มีศรัทธาพระสงฆ์จะได้โมทนา
เพียง ขอให้ครอบครัวร่ำรวยร่ำรวย
เนาะให้บุญกุศลที่นะครับคุณแม่นะครับทองหล่อนิยมมากและครอบครัวมีศรัทธา
ล้นล้นเหลือเหลือ ให้รวยด้วยบุญรักษาด้วยบารมีหลวงพ่อโต
นะครับอย่างยิ่งใหญ่ในศาสนา
สำหรับรับนั้นแล้วจากคุณพี่สาวอีก 100 บาท
นะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็เป็นประธานทอดกฐินนะครับเป็นจุดละกฐิน
โอ้สะพายกระเป๋าแบรนด์เนม ไหวติปิโสภะคะวะพุทธังโภคาละบารมีธัมมังโภคาละบารมีสังฆังโภคาละบารมี
กฐินก็ได้เป็นล้าน แม่นะครับ ก็นะครับเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าวัดเสด็จเนี่ยแต่ละปีที่ผ่านมากฐินไม่ถึงล้านสักปีหนึ่ง
เพียง ให้ครอบครัวคุณพี่สาวร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยจากที่นี้เถิด
โอ้ยแม่ทองหล่อรับเป็นประธานเนี่ย
ปังปัง ก้อย
ถึงล้านเลย
น้อง
ถึงล้านเลย
ร่ำรวย
เพราะว่านะครับเป็นรัตนอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่
ไปดูลูก มี
ก็นึกถึงแม่นางวิสาขา
ว่าอิติปิโสภะคะวาพุทธังโภคาละบารมีธัมมังโภคาละบารมีสังฆังโภคาละบารมี
นางอุบาสิกา ก็นึกถึงแม่นะครับทองหล่อเช่นเดียวกัน
เพียง โภคาได้ดูดีมีความสุขร่ำรวยนะลูกนะ
นะครับท่านก็สร้างนะครับ
ให้รวยมั่งรวยม
เสนาสนะไว้
ี ให้รวยตลอดปีมั่งมีตลอดไป
ก็มีบุคคลมากมายนะครับพุทธกาล
จากน้ำอกน้ำใจกันย้อนลงไปโบราปีน้ำปีน้ำปีปีต่อน้ำต่อปี
แม้แต่นาถาบิณฑิกเศรษฐีท่านก็สร้างเสนาสนะ
เป็นการต่อบุญต่อวาสนาเป็นการต่อบารมี
แม่นางวิสาขาก็สร้างเสนาสนะสร้างวัดวาอารามไว้
เป็นการต่อเสริมอำนาจบารมีอย่างมากๆเนี่ยเขาบอกว่า
แม้แต่เจ้าฟ้าองค์พระมหากษัตริย์พระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าพิมพิสารก็สร้างวัดสร้างเสนาสนะ
จะได้ทำใจต้องเตรียม จะได้ทำใจต้องเตรียมอาหารต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่าง
มาในปัจจุบันนี้ที่วัดเสด็จนะครับแม่ทองหล่อนิยมมากตอนนี้สร้างโด
เขาบอกว่าเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมใจก่อนแต่ง
มก็คือเสนาสนะ
เตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมน้ำก่อนเดินทาง
สร้างเสนาสนะไว้ในพระศาสนาที่วัดเสด็จแห่งนี้
เตรียมทรัพย์สินทรัพย์สินทรัพย์สินไว้เตรียมพิธีกรรมก่อนตายลูกหลานประเคนผลบุญให้กับ
และโดมหลังนี้จะยังประโยชน์
คุณทาง
สืบต่อไป
เตรียมทุกครั้งดีเตรียม
จะยังประโยชน์
เกียรติทุกตัว
เป็นมหามงคลกับแต่ละท่าน
ให้ร่างกายของน้องไปเรื่อยๆแล้วก็พี่ชาย
และก็เป็นมหามงคลเป็นบุญเป็นกุศลของใครเจ้าภาพพระสงฆ์จะได้โมทนา
เอาจากน้องสาวอีก 100 บาท กราบอภัยนะครับแต่ผมก็กราบเรียนเป็นระยะระยะว่าถ้าใครทำบุญ100 บาทก็จะได้รับ
น้อมอวยพรอวยชัยให้กับครอบครัวแม่ทองหล่อและก็คือแม่ทองหล่อประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อโตหนึ่งองค์ถ้าต่ำกว่าก็อนุโมทนาว่าอิติปิโสภะคะวาพุทธังโภคาลบารมีธัมมังโภคาลบารมีสังฆังโภคา
ในประสบความ
พวกเราลูกๆหลานๆมาก็ได้ดีเนาะไม่ต้องไปเสียตังค์ดู ฟรีครับ นั่งวางตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยเสียงธรรมใจว่างเป็นบุญใจวุ่นเป็นบาป กระจกเงาที่ว่าใสอย่างแท้ใจเราเองครับบุญวันนี้ก็จะไหลหลั่งและก็ประดังเข้ามาหลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าบุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตาบุญเจริญภาวนา ก็เข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้ก็จะเข้าทางฝ่ามือ ก็เรียนเชิญครับและมันก็จะเป็นจริงนะครับตามที่กระผมได้กราบเรียนเนาะเอาเรียนเชิญครับจากคุณน้องสาวคนดีมีน้ำใจ ยกมือจบเข้าไปกับเขาอีกคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ ก็ขอให้ใบบุญแห่งคุณพระรัตนตรัยซึ่งเป็นใหญ่ยิ่งนักด้วยศักดิ์ศรี มีเดชาประกาศสิทธิ์ทั้งฤทธีจงเทพชี้ว่าบุญบารมีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอาเองแล้วเนาะ วันนี้เรามีหน้าที่ นะครับคนเรามันต้องมีหน้าที่แล้วเนาะหน้าที่ของชาวพุทธ ถึงยามเย็นเราก็มารับธูปเทียนทองดอกไม้กราบไหว้สักการะบูชา นะครับหน้าที่ของพ่อของแม่ก็ว่ากันไปหน้าที่ของลูกก็ว่ากันไป ใครมีหน้าที่เอาเรียนเชิญคุณทางนี้ครับขออนุญาตว่าอิติปิโสภะคะวาพุทธังโภคาลาบาเงินมีธัมมังโภคาลาบาเงินมีสังฆังโภคาลาบาเงินมี ให้ครอบครัวพี่ใหญ่ร่ำรวยร่ำรวยให้รวยมั่งรวยมีเอาจากน้องๆคนดีมีศรัทธาคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์จบแบงค์จบบุญจบคุณงามความดีเอาจากคุณน้องสาวเธอเหลืองรุ่งเรืองศรัทธาเอาจากคุณน้องคนดีมีน้ำใจ ยกมือจบกันไปอีกคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ จบแบงค์จบบุญจบคุณงามความดีก็ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศาจงนำพาสิ่งดีๆทวีสุขให้อารมณ์รื่นชื่นรื่นใจไร้ความทุกข์ให้ความรักรุ่งเรืองเน้าแน่นเงาโครม ให้ทุกท่านสุขสมร่มเย็นไม่เป็นหนี้ให้เปรมปรีมีสินสิ้นบนโมงให้สมหวังดังใจปองมีเงินทองพี่น้องมากมายสบายใจ อนุโมทนา มุทิตาหน้าแย้มจิตแจ่มชื่นเห็นผู้อื่นได้ดียศยิ่งใหญ่ รอยโมทนาสาธุด้วยอวยพรชัยว่าขอให้เจริญสุขทุกคราการ เขาบอกว่าทางบุญงามสามอย่างกระจ่างแจ้งจะแสดงย่อความตามวิสัย เพียงสังเขปพอให้เป็นความอายเปรียบมาลัยแห่งธรรมนำของจิต ทานนามัยให้ละความตระหนี่ ปอกหรือดีห่างโลภละโมบสิ้นเป็นจาคะประเสริฐเกิดโสภินมันทวินทำทานทุกการควร ศีลละไมรักศีลอย่าปีนข้าม ทุกข้อห้ามเพียงตั้งสังวรทวน ปานาถึงสุรายเรรวนมันทบทวนวิรัตมนัตตรง ภาวนาไมให้ละจิตสงบ จะได้พบบุญงามตามประสงค์เป็นเอกอุกุศลผลดำรงขออนุญาตนะวิติปิโสภควาพุทธังโภคาละบาเงินมีธัมมังโภคาละบาเงินมีสังฆังโภคาละบาเงินมีเพียง ให้หลานนั้นร่ำรวยร่ำรวย ให้รวยมั่งรวยมีให้รวยตลอดปีโชคดีตลอดไป ขอบารมีหลวงพ่อโตองค์ศักดิ์สิทธิ์จงนำพา จงพัฒนาจิตพัฒนาใจ ให้ประสบความสำเร็จให้ประสบความสำเร็จ ภาวนาใหม่ให้ละจิตสงบจะได้พบบุญงามตามประสงค์เป็นเอกอุกุศลผลดำรง ถึงปลดปลงตัณหาอุปาทาน เมื่อท่านทั้งหลายบำเพ็ญครบสามอย่างเป็นทางมรรค ถือเป็นหลักความดีหนีสังสารระหว่างรอสุคติก็พลีบานตราบนิพพานสุดท้าย เราอย่านายบุญ บุญยันเจปรุโชกยิรากยิราเทนังปุณปูนังตัมหิชันทังกริยาธรรม สุโขปุญญสักอุจโย เอาจากหลานสาวคนดีคนสวยมีน้ำใจยกมือจบมาแต่ไกลเลย รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง100เอาน้องๆเอาเรียนเชิญรับมีมากก็ทำร้อยมีน้อยก็ทำสักคนละ20 50ก็ตามใจ ก็เพราะว่าพระป่ากองนี้ไม่มีใครบังคับ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจ ของบรรดาสาธุชน100เหรอ ว่าอิติปิโสภควาพุทธังโภคาลบาเงินมีธัมมังโภคาลบาเงินมีสังฆังโภคาลบาเงินมี ให้ครอบครัวน้องๆร่ำรวยร่ำรวยเอาจากหลานสาวคนสวยด้วยขออนุญาตเนาะอิติปิโสภควาพุทธังโภคาลบาเงินมีธัมมังโภคาลบาเงินมีสังฆังโภคาลบาเงินมี ให้หลานสาวร่ำไม่เอาก็รวยนะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยขออนุญาตนะครับไว้ติดโสภควาพุทธังโภคาระบารมีธัมมังโภคาระบารมีสังฆังโภคาระบารมี ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ให้รวยมั่งรวยมีให้รวยตลอดปีมั่งมีตลอดไป จากน้ำจิตน้ำใจคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ มีมากทำร้อยเอามีน้อยทำ10 20กันไปจะไม่มีใครว่า วันนี้ถ้าเราทำบุญด้วยแบงค์แบงค์ก็จะลอยมาแต่ถ้าเราทำบุญด้วยเหรียญเหรียญก็จะเวียนมา